ก็นุกไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอันนี้ไม่ <laughs> นี่นะคะทุกคน มันถูกแบบวะเนี่ย ดูดิ นุกไปเวฟมาแล้ว เจ๋งมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกนะคะพาทุกคนมาเล่นของเล่นอีกแล้วค่ะ ก็คือนุกนะคะได้ของขวัญวันเกิดจากเพื่อน ซึ่งเพื่อนนุกได้เห็นว่านุกเนี่ยค่อนข้างโตแล้วนะคะ ก็เลยให้ของขวัญประมาณนี้มาอะไรอย่างนี้ <laughs> นั่นก็คือ ทาโกยา กิมันเป็นขนมที่แบบว่าเราอะต้องทำเองนะทุกคน แล้วก็นุกไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอันนี้นี่นะคะทุกคน เผื่อใครอยากไปซื้อตาม เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่ามัน นุกจะอ่านภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะคะทุกคนคุรุคุรุทาโกยากิ ข้างในมีอะไรบ้าง Oh my god นี่เขามีโอ้นุกจะทำเป็นไหมเนี่ยเขามีถาดกลมๆมาให้นะทุกคนเป็นหลุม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 อันนี้น่าจะทำเป็นทาโก อันนี้ใส่อะไรอะ เออยากแน่เลย อันนี้เป็นซอสนะคะเขาเขียนไว้ ซอสสึโนะโมโนะซึคุริคาตะว่า อะไรวะเนี่ยปาเกตจิปาเกตจิโออันนี้คืออะไรอะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะทุกคน อันนี้ก็คือซองที่3ที่มีมา อ๋อ อันนี้เป็นในนี่แน่เลยอะ อันนี้เป็นปลาหมึกกับอันนี้เป็นสาหร่ายปะทุกคนคะถ้าผิดอะไรขอโทษเลยด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นเป็นนะคะ ซึ่งนุกเล่นไม่เป็นค่ะ คือนุกไม่ได้แบบเวอร์วังแล้วทำไม่เป็นละแบวนะทุกคน แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยทุกคนเห็นไหมคะ คือเพื่อนก็เข้าใจให้นุกฝึกภาษาญี่ปุ่นนะเนาะ คือ เลโอฮะซามิกรรไกรฮาซามิ เอากรรไกรเนี่ยมาตัด ความจริงเขาให้เอากรรไกรมาตัดตรงช่องตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวนุกไปเอากรรไกรแป๊บนึงมาตัดนะ เท่าที่นุกอ่านนะ เท่าที่นุกอ่านพอไหวนะทุกคน ก็คือเอากรรไกรมาตัดตรงเนี้ยที่มันเป็นรอย กรรไกรเราก็เละเทะมากนะคะ ทำไมต้องตัดวะ โอ้ ตัดทั้งหมดจะเป็น1 2 3 4ส่วน โอ้ ตัดออกแล้ว ทาโกโมโนะ อันไหนคือทาโกโมโนะวะ ทาโกโมโนะโมโนะนี่ไง ทาโกโนะโมโนะ อันนี้นะคะใส่ไปใน ทุกคนถ้าหนูเล่นผิดอย่าว่าหนูนะ นี่นะ เอาอันนี้ใส่ไปในนี้ ทาโกโนะโมโนะ ถ้าหนูอ่านนะ มันถูกแบบวันเนี้ย มันกินได้จริงป่ะวันเนี้ย อันนี้จะเป็นน้ำ นี่ไง น้ำที่ใส่นี้นะทุกคน อ๋อ เอาน้ำ อันนี้คือที่ใส่น้ำ แม่เดี๋ยวเราไปเอาน้ำเปล่าก่อน โอ้ นี่นะลูกเทน้ำเปล่ามาแล้ว แล้วเขาก็ให้เอาน้ำเปล่าใส่กับไอ้ที่เราทำเมื่อกี้ ก็คืออันนี้ ทุกคนเห็นใช่ไหม เราจะเทน้ำใส่แล้วนะ เล่นเหมือนเด็กเลยวะ บอกว่าเหมือนให้คลุกเป็นเนื้อเดียวกันนะทุกคน ตามรูปดูนะ แล้วก็เอามากดใส่แป้นพิมพ์ ก็จะเป็นอย่างนี้เว้ย พอเราใส่ผงก็ใส่น้ำปุ๊บใช่ปะ อ่ะฮะ แล้วเราก็เขาก็บอกว่าพอกลมๆปุ๊บ ก็เอาไปใส่ หนวดปลาหมึก บ้าทุกคนเนี่ยคือหนวดปลาหมึก กด ให้มันอยู่ในแป้นปลาหมึก นี่เป็นลายปลาหมึกแล้ว ทุกคนเห็นลายปลาหมึกเราไหม เขาบอกว่าพอได้แล้วปุ๊บใช่ปะ ก็มาตัดแบ่งเป็น4อัน 1 2 ว้าวตาก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่ไปแล้วนะ อันนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้นะคะทุกคน และต่อไปเขาก็ให้เป็นขั้นตอนที่3คือใส่ไอ้ถุงสีฟ้าอันนี้ทุกคน มีผงฟ้าไปปุ๊บ แล้วก็เทน้ำใส่อันนี้เลยนะ ก็คือเทใน เท่านี้เลย คือเทพอดีอะแล้วเราก็จะแบบ ทำทุกอย่างออกมาได้ perfect นี่นะคะ ก็ใส่เป็นผงสีขาว ถุงสีส้ม น้ำแบบเนี่ยแบบนี้เลย เหมือนมายองเนสเลยจริงจังนะคะ ถ้าทำขนมยังไม่รอดนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ขนมของเล่นด้วย สิ้นของขั้นตอนที่4นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอะ เอาใส่ไมโครเวฟเว้ย อันนี้น่าจะเป็นซอสสีดำที่เอาไว้โรยทาโกะ ใส่ซอสใช่ปะ นี่คือผงซอส โอ้โห ผงซอสสีดำนะ เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนดีกว่า แล้ว ค่อยมาใส่ซอส แล้วมาทำซอสกัน โอเค นี่ ไปเข้าไมโครเวฟแป๊บ
A few minutes later.
ทุกคนดูดิ ลูกไปเวฟมาแล้ว ทุกคนคือแค่15วิมันพองแล้วอะทุกคนมันเวอร์มาก คือตื่นเต้นมากมัน ทุกคนมันหอมมาก หนูบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันต่อนะคะ ตื่นเต้นแล้ว เริ่มตื่นเต้นแล้ว ตอนแรกก็ทำไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่นี่เริ่มตื่นเต้น โอ้ยทุกคนเชื่อมแล้วเป็นซอสแล้ว นั้นนะคะ ก็เขาให้เราพลิกทาโกก่อน เราจะมาพลิกดูทาโกของเรากันทุกคน รู้สึกตื่นเต้นและเลอะเทอะในเวลาเดียวกัน อยากให้ทุกคนเห็นสภาพโต๊ะตอนนี้ ว่าเลอะเทอะแค่ไหน พลิกทาโกให้ดูนะ ขอให้มันไม่เลอะนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนดูทาโกแล้วดิ จริงๆอ่ะ มันต้องเอาไส้ไว้ข้างบนอ่ะ ทุกคนเราห้ามทาโกยากิรุ <laughs> ว้าวเด้งไปเขาก็จะให้เอาอันเนี้ยที่เราผสมไว้ปลายถุงออกแล้วราดซอสนะ พร้อมยัง พร้อมจะเลอะเทอะไปด้วยกันหรือยัง โอ้ เจ๋งมาก นี่เป็นไงที่เราใส่ผิด เราต้องใส่สีดำก่อนแล้วโรยสีขาว แต่ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ กินกันเอง นี่ไง ทุกคนความจริงอะต้องใส่ซอสสีน้ำตาลก่อนนะ แล้วค่อยใส่สีเหลือง แต่มันก็กินได้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดีกว่าค่ะทุกคน ได้ถึงเวลาของการชิมนะคะ ทาโกยากิของเราแล้วนะคะ เราจะกินกันจริงๆนะเนี่ยทุกคน ไม่ได้แกล้งเลย มันอยากรู้จริงๆว่ามันกินได้จริงปะ นี่นะ เฮ้ยอร่อย คนมันกินได้จริง หนูไม่ตาย เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อย เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยมากอะ ทุกคนอร่อยมาก จริงตอนแรกหนูคิดว่ามันจะกินไม่ได้ไม่อร่อยนะมันกินได้ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปทำทาโกยากิของเล่นที่แบบดูดิมันน่ารักทุกคนอะให้ดู2 นาทีเผื่อไปซื้อมาทำเล่นตอนปิดเทอม เอ้ยตอนอยู่โควิด ใครชอบคลิปนี้นะคะหนูฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูขอตัวไปกินทาโกยากิกันนะคะ บ๊ายบาย